ตุ้มตุ้ม พวกเจ้าดูสิ ขนาดของโลหะเงินเล็กลงอย่างต่อเนื่อง แสงรอบๆโลหะเงินก็สว่างจ้าขึ้นอีกด้วย คราวนี้ต้องสำเร็จแน่ ในระหว่างการตีหลอมจิต สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ตัดการเชื่อมต่อกับโลหะ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นโลหะจะสูญเสียจิตวิญญาณของมันไปในทันที และจะไม่นับเป็นการตีพันหลอมด้วยซ้ำ ช่างตีเหล็กจำนวนมากติดอยู่ในระดับหลอมจิตนี้ และไม่สามารถเสร็จสิ้นกระบวนการนี้ได้ ว่าไงเนาะ เปลวไฟบนโต๊ะตีเหล็กเริ่มลุกโชนขึ้นเรื่อยๆ ขนาดของโลหะเงินก็เล็กลงเช่นกัน ค้อนเงินในมือของหังอูหลินเปล่งแสงออกมาพร้อมกับเลือดที่ไหลอาบ นั่นเป็นร่องรอยที่หังอูหลินใช้ค้อนเงินตีระดับพันหลอมในครั้งนั้น ค้อนเงินเมื่อกระทบลงไปที่โลหะเงิน นอกจากนี้ยังสร้างการเชื่อมต่อที่ยอดเยี่ยมกับโลหะเงิน พลังวิญญาณของเขาใกล้จะหมดลงแล้ว เมื่อพลังวิญญาณหมดลง การเชื่อมต่อระหว่างเขากับโลหะเงินจะหยุดชะงัก และโลหะเงินก็จะกลายเป็นเศษซากโลหะที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อถึงตอนนั้นโลหะเงินที่มีจิตวิญญาณเพียงเล็กน้อยจะระเบิดผลแห่งความขุ่นเคืองออกมา ดังนั้นจึงมีผลสะท้อนกลับต่อช่างตีเหล็ก อึกข้าแทบจะไม่ไหวแล้ว ถังอูหลินมีแค่2วงแหวน ระดับพลังวิญญาณของเขาไม่สามารถประคองให้หลอมต่อไปได้ หากการตีหลอมจิตล้มเหลว เขาจะถูกผลสะท้อนกลับอย่างรุนแรง แล้วเราจะทำยังไงกันดี หัวหน้าสู้สู้ ไม่ ล้มเหลวไม่ได้ ต้องใช้พลังวิญญาณมากกว่านี้ ไม่ว่ายังไงก็ห้ามล้มเหลว ฮึบ เขาจะทำอะไร เขาจะใช้มือสัมผัสกับโลหะเงินโดยตรง ปิ้ง อึก อึก เด็กนี่บ้าไปแล้วเหรอ ตอนนี้โลหะเงินร้อนมาก หัวหน้า ฮึ แย่ละ กรงเล็บมังกรทองทนไม่ไหวแล้ว พลังวิญญาณก็ใกล้หมดลงแล้วในไม่ช้านี้ ไม่ การเชื่อมต่อไม่สามารถขัดจังหวะได้ ถ้าอย่างนั้น นั่นเขาหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่คาดคิดว่าหลังจากที่พลังวิญญาณของเด็กคนนี้หมดลง เขาใช้พลังสายเลือดแทนพลังวิญญาณ ไม่มีใครเคยใช้วิธีนี้มาก่อน แทนที่พลังวิญญาณด้วยพลังสายเลือดนั่นเหรอ เรื่องเหลวไหลชัดๆ ไม่ได้ ล้มเหลวไม่ได้เด็ดขาด อันที่จริงทางอูหลินได้สำเร็จการตีระดับพันหลอมตั้งแต่เมื่อ2 ปีก่อน หลายปีมานี้เขาฝึกฝนทักษะการตีเหล็กพันหลอมมาโดยตลอด กล่าวได้ว่าตอนนี้เขาเป็นช่างตีเหล็กระดับ4ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว เพราะระดับพลังไม่เพียงพอ พลังวิญญาณจึงอ่อนแอ ดังนั้นถังอูหลินจึงไม่เคยพยายามตีหลอมจิตมาก่อน การฝึกฝนที่สะสมมานานนับหลายปี ณ ตอนนี้ได้แสดงออกมาทั้งหมด ต้องสำเร็จ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าเรียนที่สถาบันเช็คด้วยกัน ยังไงก็ตาม ข้าต้องทำให้สำเร็จ ตึงตึงตึง เฮ้อใกล้จบลงแล้ว ยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาด นี่คือครั้งสุดท้าย สำเร็จหรือล้มเหลว ขึ้นอยู่กับครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น หัวหน้าจะไม่เป็นไรนะ ยะ ตึง ตึง แก มังกรทะยานฟ้า กา ตีหลอมจิตเสร็จสมบูรณ์ นี่ ค้อนตีเหล็กคู่ของหัวหน้าหลอมรวมเข้ากับฝ่ามือของเขา ตีระดับพันหลอม ตีระดับหมื่นหลอม คือการตีหลอมจิต เขาทำได้แล้ว เขาทำสำเร็จ เยี่ยมมากหัวหน้า ในที่สุดก็ตีหลอมจิตสำเร็จ หัวหน้า หัวหน้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เขาใช้พลังวิญญาณมากเกินจนสลบไป ช่างตีเหล็กระดับ 5 อายุ 13 ปี ในอนาคตเขาจะกลายเป็นเทพแห่งการตีเหล็ก ถ้าสถาบันเช็คมีเทพแห่งการตีเหล็ก เป็นของตัวเองได้แล้วก็เป็นไปได้ไหมที่นักสู้เกาะ3อักษรของสถาบัน จะกลายเป็นนักสู้เกาะ4อักษรที่สร้างโดยเทพแห่งการตีเหล็ก และสามารถเลื่อนขั้นขึ้นได้ พรสวรรค์เช่นนี้ต้องรักษาเอาไว้ อย่าคิดว่าครั้งนี้ผ่านไปได้แล้วมันจะผ่านไปได้ตลอดไป หากพ่อเจ้าไม่สามารถเป็นนักสู้เกาะได้ก่อนอายุ 20 ปี อย่าหวังว่าจะได้เข้าสู่สถาบันภายใน ไม่เอาหน้าผู้โสใช่ เฮ้ บรรพจารย์ตอนนี้พวกเราผ่านการทดสอบทุกคนแล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาต้องได้รับการรักษา พรุบฟิง พรุบ เอ๊ะ แม้ว่าอาการบาดเจ็บจะดีขึ้น แต่ทำไมข้าถึงรู้สึกแปลกๆกัน เขากำลังดูดกลืนพลังวิญญาณของข้างั้นเหรอ อาจารย์ท่านเป็นยังไงบ้าง ข้ารู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณของท่านไม่เพียงพอ เลวไหลเป็นไปไม่ได้ ต้องเป็นภาพลวงตาแน่ ดีละ ใกล้เสร็จแล้ว ชุบชุบ ได้ไง เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย พลังวิญญาณของข้าไม่สามารถควบคุมได้งั้นเหรอ ทำไมพลังวิญญาณของข้าถึงไม่กลับมากัน เหมือนมีบางอย่างดูดกลืนมัน หรือว่าจะเป็นลวดลายสีทองบนร่างกายของเขา เป็นไปได้ยังไง ลวดลายสีทองพวกนี้ส่งเสียงร้องออกมา มันคือมังกร และนี่คือการดูดกลืนพลังวิญญาณหรอ ระดับพลังวิญญาณของอาจารย์สูงตั้งขนาดนั้น กับถูกคนที่มีสองวงแหวนดูดกลืน เป็นไปได้ยังไง วิญญาณยุทธของอาจารย์คือสุดยอดวิญญาณยุทธมังกรหยกแดง อีกทีเดียวฮุฟ ติ้ง หัวหน้า ฮะ เอ๊ะ เยี่ยมไปเลยหัวหน้าฟื้นแล้ว หัวหน้าเจ้าทำสำเร็จแล้ว ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ ไม่ต้องห่วงข้าไม่เป็นไร พวกเจ้าตามข้ามา ครับบรรพจารย์ รู้ไหมเมื่อกี้เจ้าอยู่ในอันตราย หากล้มเหลวเจ้าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างรุนแรง หัวหน้าข้าเอาเสื้อผ้ามาให้ ขอบใจนะ พวกเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวตามบรรพจารย์ไม่ทัน บรรพจารย์ดูเหมือนจะเดินอย่างเงียบสงบ แต่เราต้องกระตุ้นพลังวิญญาณเพื่อตามให้ทัน ไม่คาดคิดเลยว่าจะเสร็จสิ้นการตีหลอมจิตโดยสมบูรณ์ได้ นอกจากนี้ข้ารู้สึกว่าพลังสายเลือดและพลังวิญญาณมีความเสถียรภาพมากขึ้น เหตุผลที่ข้าสามารถเสร็จสิ้นการตีหลอมจิตได้ ส่วนใหญ่ก็เพราะพลังสายเลือดนี้ มันคือพลังพิเศษของราชามังกรทองที่อยู่ในสายเลือดของข้าช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ดังนั้นข้าดูเหมือนมี2วงแหวน แต่หลังจากรวมวงแหวนวิญญาณโลหิตนี้เข้าไป ข้าควรจะเทียบเท่ากับ3วงแหวน ปรมาจารย์ตีเหล็กอายุ 13 ปี ที่ตีหลอมจิตด้วยพลังวิญญาณที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ ข้าทำได้แล้ว ประตูทางเข้าสถาบันภายใน ตึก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  อาจารย์วู เอ๊ะ อาจารย์วูพวกเรามาแล้ว บรรพจารย์ ลุกขึ้น ขอบคุณครับอาจารย์ ข้าไม่ใช่อาจารย์ของเจ้า ข้าไม่เคยมีลูกศิษย์ที่มีปัญหาเช่นเจ้า แต่เด็กๆพวกนี้ ข้ายอมรับในตัวของพวกเขา อาจารย์ที่นิสัยดื้อรั้นและไม่เคยประนีประนอม นี่หมายความว่าศิษย์พี่มีโอกาสได้รับการอภัยจากอาจารย์ ขอบคุณครับอาจารย์ ข้ายอมรับลูกศิษย์เหล่านี้ ขอบคุณครับอาจารย์ เจ้ารู้สึกผิดแล้วเหรอ พูดออกมาสิ ให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง เจ้าผิดหรือไม่ ก็ได้ไม่พูดใช่ไหม งั้นเจ้าก็คุกเข่าอยู่ที่นี่ซะ อาจารย์ กึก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  ข้าผิดเอง อาจารย์ ทั้งหมดตามข้ามา เยี่ยมไปเลยศิษย์พี่ อาจารย์วูลุกขึ้นเถอะครับ พวกเราเข้าไปข้างในด้วยกันนะ ในที่สุดอาจารย์กับศิษย์พี่ก็ปล่อยวางความคับข้องข้องใจในอดีต ข้ามีความสุขเหลือเกิน ณ สถาบันภายใน รูปปั้นพวกนี้คือผู้ก่อตั้งสถาบันเช็ค พวกเขาดูยิ่งใหญ่มากจริงๆ ไปทางนี้ ต้นไม้ที่นี่สูงจัง เหิมที่นี่มีทะเลสาบด้วย ที่นี่ดูเหมือนแดนสวรรค์ อากาศสดชื่นมาก ทุกคนยืนนิ่งๆ อะ นี่คืออะไรนะ ปิง เกาะงั้นเหรอ หรือว่านี่จะเป็นเกาะเทพสมุทรในตำนาน ตามข้าเข้ามา เฉินอี้พรุ่งนี้พาเด็กๆไปรายงานตัว จากนี้ไปพวกเจ้าจะเป็นนักเรียนของสถาบันเช็ค ขอบคุณครับค่ะบรรพจารย์ หลังจากนี้มาส่งพวกเขาที่นี่เจ้าจะไปเลยไหม อาจารย์ ข้าจะไม่ไปไหน ต่อให้เป็นคนรับใช้อยู่ที่นี่ข้าก็ยินดีที่จะอยู่ ข้ามีเพียงคำขอเดียวโปรดให้ข้าได้ดูแลท่าน ตอนนั้นข้าผิดเอง ข้ายินดีที่จะอุทิศเวลาทั้งหมดของข้าเพื่อชดเชยความผิดในครั้งนั้น อาจารย์ได้โปรดให้ข้าอยู่ที่นี่ด้วย อาจารย์ได้โปรดให้ข้าอยู่ที่นี่ด้วย อาจารย์ข้าทนไม่ไหวแล้ว วิ่งไม่เสร็จห้ามกินข้าวเย็น อาจารย์นี่มันสัตว์วิญญาณอะไรกัน เรากลับกันเถอะ ไม่ หากต้องการที่จะกลับเจ้าต้องฆ่ามันให้ได้ เฮ้อ ลุกขึ้นมา ข้าขาดคนเสิร์ฟชากับทำความสะอาดห้องอยู่พอดี เจ้าอยู่ที่นี่ได้ ขอบคุณครับท่านอาจารย์ ฮ่า ดีจังเลย ในที่สุดพวกเขาก็คืนดีกันแล้ว ลุกขึ้นเถอะครับ ไม่เคยเห็นอาจารย์วูดูมีชีวิตชีวาขนาดนี้มาก่อน แม้แต่แววตาก็เต็มไปด้วยความสุข ถังอูหลิน จริงสิ เอ๊ะ จากนี้ไปเจ้ามาหาข้าสัปดาห์ละครั้ง ข้าจะสอนเจ้าด้วยตนเอง สภาพร่างกายของเจ้าค่อนข้างพิเศษ และมีสายเลือดที่แข็งแกร่ง แต่วิญญาณยุทธของเจ้าคือย่าเงินฟ้า เจ้าไม่ได้มีวิญญาณยุทธคู่และวงแหวนวิญญาณสีทอง ดูเหมือนจะมาจากพลังสายเลือด จะอยู่ในรูปแบบที่พิเศษ พลังสายเลือดของเจ้าค่อนข้างคล้ายกับวิญญาณยุทธของข้า สัปดาห์หน้ามาหาข้าที่นี่ ข้าจะสอนเจ้าตรวจสอบร่างกายของเจ้าด้วย ครับขอบคุณครับบรรพจารย์ พ่อเจ้าต้องพยายามให้มากขึ้น เพราะพ่อเจ้ามาสายตอนนี้ทำได้แค่เรียนที่สถาบันภายนอกในฐานะนักเรียนที่ต้องทำงาน โอ้ ค่ะ หากต้องการเข้าสู่สถาบันภายใน ต้องกลายเป็นนักสู้เกาะหนึ่งอักษรก่อนอายุ 20 ปี นักสู้เกาะหนึ่งอักษรนั้นหรอ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ พวกเราต้องถึงระดับราชันพูด5วงแหวนในอีก 6 ปีข้างหน้า นั่นคือเงื่อนไขพื้นฐานสำหรับการเป็นนักสู้เกาะหนึ่งอักษร คืนนี้พักผ่อนกันที่นี่ก่อน พรุ่งนี้เช้าเฉินอี้จะพาพวกเจ้าไปรายงานตัว ข้าเหนื่อยมากแล้วจะไปพักผ่อนก่อน อาจารย์เดินช้าๆ ตึกตึกตึก ศิษย์พี่ยังไม่รีบไปพยุงอีก โอ้ อาจารย์ให้ข้าช่วยท่านนะ อาจารย์เดินระวังนะครับ อาจารย์เฉินมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างอาจารย์บูกับอาจารย์หรอคะ พวกเขาเพียงแค่ความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน ในความเป็นจริงทั้งคู่ล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง ไม่มีใครถูกหรือผิดมันเป็นเพียงความเข้าใจผิด ตอนนี้ได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว ข้าหวังว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป